แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสน ไกล
การรักษาดุลยภาพของสิ่งมีชีวิต การรักษาดุลยภาพของเซลล์
เซลล์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ต้องมีสภาวะแวดล้อมของเซลล์ที่เหมาะสม สภาวะแวดล้อมของเซลล์เช่น อุณหภูมิ สารอาหาร น้ำ ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ สารเหล่านี้จะมีการเคลื่อนที่ผ่านเข้าออกจากเซลล์ตลอดเวลา การลำเลียงสารเข้าออกเซลล์มี2แบบคือ 1. การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ 2. การลำเลียงสารโดยไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ มาดูการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบบไม่ใช้พลังงาน แบบแรกนะครับ การแพร่ diffusion การแพร่คือการเคลื่อนที่ของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูง ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่ำกว่า สารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กและละลายในไขมันได้ดี ไม่มีขั้ว จะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ดี เช่น ไนโตรเจน ออกซิเจน แต่สารบางชนิดผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงไม่ได้ จะต้องผ่านทางช่องของโปรตีน เช่น โพแทสเซียมไอออน โซเดียมไอออน คลอไรด์ไอออน แอนิเมชันแสดงการแพร่ของน้ำตาล น้ำตาลที่ตกลงในน้ำ บริเวณที่มันตกลงมา จะมีความเข้มข้นของโมเลกุลน้ำตาลอยู่มาก โมเลกุลของน้ำตาล จะแพร่ไปทั่วน้ำที่อยู่ในบีกเกอร์ โดยมันจะแพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของโมเลกุลน้ำตาลมาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของโมเลกุลน้ำตาลน้อย จนในที่สุด น้ำทุกๆส่วนทุกๆบริเวณจะมีความเข้มข้นของน้ำตาลเท่าๆกัน การออสโมซิส การออสโมซิสคือการแพร่ของน้ำ น้ำจะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ จากด้านที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำ ไปยังด้านที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูง การแพร่ของน้ำทำให้เซลล์มีขนาดใหญ่ขึ้น น้ำแพร่เข้าเซลล์มากๆอาจทำให้เซลล์แตกได้ เซลล์พืชมีผนังเซลล์แต่เซลล์สัตว์ไม่มี เซลล์สัตว์ จึงมีโอกาสที่เซลล์จะแตกได้ง่ายกว่าเซลล์พืช สารละลายที่อยู่นอกเซลล์ เมื่อเปรียบเทียบกับของเหลวที่อยู่ในเซลล์ แบ่งออกเป็น 3 แบบ แบบแรก Isotonic Solution ความเข้มข้นของสารละลายภายนอกเซลล์ เท่ากับความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ การแพร่ของโมเลกุลของน้ำเข้าสู่เซลล์และแพร่ออกจากเซลล์มีค่าเท่ากัน สังเกตลูกศรสอง รูปนี้นะครับ ลูกศรชี้เข้ากับลูกศรชี้ออกมีขนาดเท่ากัน ทำให้เซลล์คงรูปร่างเดิมอยู่ได้ แบบที่ 2 Hypertonic Solution สารละลายภายนอกเซลล์มีความเข้มข้นมากกว่าสารละลายภายในเซลล์ ทำให้น้ำภายในเซลล์ออสโมซิสออกนอกเซลล์ ลูกศรที่น้ำแพร่ออกมีขนาด ใหญ่กว่า แพร่เข้าก็มีแต่ว่ามีน้อยกว่านะครับ เป็นผลทำให้เซลล์จะเหี่ยว 3. Hypotonic Solution สารละลายภายนอกเซลล์มีความเข้มข้นน้อยกว่าสารละลายภายในเซลล์ ทำให้น้ำภายนอกเซลล์ ออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ สังเกตลูกศรที่น้ำออสโมซิสเข้าจะมีขนาดใหญ่คือมากกว่าที่ออสโมซิสออก เป็นผลทำให้เซลล์จะเต่ง แอนิเมชันแสดงการออสโมซิส การออสโมซิส คือการแพร่ของน้ำ ในภาพ มีเยื่อบางๆ ซึ่งเปรียบเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์ของสิ่งมีชีวิต กั้นน้ำออกเป็นสองส่วน คือด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าความเข้มข้นของสารละลายทั้งสองด้านเท่ากัน น้ำ จะออสโมซิสไปมาระหว่างกันได้ เมื่อเติมยูเรีย ลงทางด้านขวา ทำให้น้ำทางด้านขวา มีความเข้มข้นของสารละลายมากกว่าด้านซ้าย ทำให้น้ำด้านซ้าย ที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำกว่า จะเกิดการ ออสโมซิสมายังด้านขวา ที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูงกว่า เราเรียกว่าการออสโมซิส การแพร่แบบ facilitate เป็นการแพร่ของสารโดยไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง ต้องอาศัยโปรตีนตัวพา สารที่ใช้วิธีนี้เช่นกลีเซอรอลกรดอะมิโน กลูโคส เป็นการแพร่แบบไม่ต้องใช้พลังงาน โดยสารจะแพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อยกว่า อัตราการแพร่จะเร็วกว่าการแพร่แบบธรรมดา แอนิเมชันแสดงการแพร่แบบ Facilitate การแพร่แบบ Facilitate จะไม่สามารถแพร่ผ่านชั้นไขมันได้ จะแพร่ผ่านทางช่องโปรตีน โดยอาศัยโปรตีนตัวพา เป็นตัวพาให้สารเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งได้ การแพร่แบบ Facilitate ยังคงแพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อยกว่า โดยอาศัยโปรตีนตัวพาที่อยู่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ การลำเลียงแบบใช้พลังงาน Active Transport เป็นการแพร่ของสารโดยไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง ต้องอาศัยโปรตีนตัวพา และต้องใช้พลังงาน สารจะแพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อย ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมาก อัตราการแพร่เร็วกว่าการแพร่แบบธรรมดา การลำเลียงสารโดยไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ สารโมเลกุลใหญ่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไม่ได้ ต้องอาศัยการสร้างเวสิเคิลจากเยื่อหุ้มเซลล์หรือออร์แกเนล เมื่อเยื่อหุ้มเซลล์รวมตัวกับเยื่อหุ้มออร์แกเนลหรือแยกตัวออกเพื่อสร้างเวสิเคิล ทำให้เซลล์ใช้เยื่อหุ้มเซลล์ล้อมรอบสารอาหารได้